รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการนัดพบคนดีวันนี้ นำท่านผู้ชมมาให้พบกับบุคคลสำคัญท่านหนึ่งซึ่ง ทำงานด้วยความเสียสละกับบุคคลที่ถือว่าเป็นมนุษย์เหมือนกับเราเป็นคนเหมือนกับเรา โดยเฉพาะบุคคลที่ใช้ชีวิตในฐานะที่เป็นผู้ต้องขังไม่ว่าหญิงหรือชายนะครับแล้วก็บางผู้ต้องขังบางคนนั้นก็คลอดลูกมีลูกนะครับเกี่ยวข้องกับชีวิตของคนที่เกิดความ ผิดพลาดทางสังคมเกิดความบกพร่อง แต่ว่าท้ายที่สุดนะครับก็มี กลไก ในน้ำใจของความเป็นคนเนี่ยเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในการช่วยเหลือซึ่ง บุคคลท่านนี้ท่านเป็นประธานมูลนิธิบ้านพระพรนะครับใช้ชีวิตมา ยาวนานเกี่ยวกับการสงเคราะห์ช่วยเหลือ ในกรณีพิเศษให้กับผู้ต้องขังนะครับก็คือท่านศาสนาจารย์สุนทร สุนทรธาราวงศ์สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์ขอบคุณมากนะครับที่กรุณาให้เกียรติกับรายการวันนี้นะ
ครับ
ที่ผมแนะนำไปเมื่อสักครู่เกริ่น มูลนิธิบ้านพระพรแรงต่างจากผู้ต้องขังเนี่ยนะอาจารย์ทำงานด้านนี้มากี่ปีแล้วครับ
ครับ สี่สิบปีครับ
สี่สิบปี
ครับผม
ก่อนหน้านั้นอาจารย์ทำงานอย่างอื่นมาก่อนหรือเปล่า
ทำช่วยงานโรงเรียนแห่งหนึ่งในกรุงเทพเนี่ยครับ
อ๋อช่วยงานในโรงเรียน
เป็นฮะ
เกี่ยวกับอะไรครับ
เป็นครูสอนเอ่อ เสริมวิชาด้านจริยธรรมครับ
อ๋อเป็นครูสอนด้านจริยธรรม
ครับ
ในกรุงเทพนะครับแต่ว่าความตั้งใจจริงๆเนี่ย อาจารย์เนี่ย เดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่าว่าอาจารย์เรียนที่ไหนมาบ้างถิ่นฐานบ้านเกิดที่ไหนดีกว่าอ่ะ
ผมเป็นคนกรุงเทพแล้วก็เติบโตมาในกรุงเทพได้เด็กๆละ
ครับ
แล้วก็ ใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพจนกระทั่งเรียนหนังสือในในในกรุงเทพจนกระทั่งจบ แล้วก็มีโอกาสได้ไปเรียนต่อในประเทศสหรัฐอเมริกา
อ๋อปฐมปฐมมัธยมที่ไหนฮะอาจารย์
เป็นโรงเรียน ซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีแล้วนะครับ
<laughs> โรงเรียนเลิกไปหมดแล้ว
อ๋อเผื่อบางทีเพื่อนศิษย์เก่าจะได้ภาคภูมิใจรู้จักอ๋อที่เดียวกันอะไรเงี้ย
ครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เลิกไปละ
เลิกไปแล้ว
ฮะ
ครับ
เพราะผมจบเสร็จแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปเรียนต่อทางด้านศาสนศาสตร์
อ๋อที่สหรัฐอเมริกา
ฮะ
ใช่ไหมครับ
เรียนในกรุงเทพเป็นโรงเรียนศาสนศาสตร์ของเราเรียกว่าแบปติส
อ๋อของแบปติสสวนพลู
ฮะสวนพลู
อ๋อซอยสวนพลู
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นไปต่อ
เรียนไปต่อที่อเมริกา
ที่สหรัฐอเมริกา
ครับ
นะครับแล้วไปอยู่นานไหมครับอเมริกา
เอ่อ เรียนจนจบปริญญาโทครับ
ครับ
แล้วก็กลับมา
แล้วก็กลับมาเมืองไทย
ครับ
กลับมาเมืองไทยงานแรกอาจารย์ทำอะไรอ่ะ
เอ่อจริงๆตั้งใจจะช่วยงาน ทางด้านศาสนานะเพราะว่าผมเรียนมาทางด้าน
อ่า ก็เรียกว่าเป็นนักเทศ
หาคล้ายๆอย่างนั้น
นะ ครับ
ตั้งใจว่าจะไปช่วยงานในโบสถ์
ครับ
ที่ตัวเองเคยมีความสัมพันธ์ด้วย
เป็นการสอนจริยธรรมคุณธรรมพัฒนาคุณภาพภายใน
ใช่ใช่ครับ ชีวิตใช่ฮะ
ให้กับชีวิตของคนนะ
ใช่ครับ
แล้วมันมีอะไรที่เป็นแรงบันดาลใจ หรือว่าเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้า อาจารย์รู้ได้อย่างไรว่าให้อาจารย์มาเกี่ยวข้องกับผู้ต้องขังอะไรเงี้ย
พอดีมันมีศาสนาจารย์เป็นคนอเมริกันคนหนึ่ง
อ่า
เขาสอนภาษาไทยเอ่อสอนภาษาอังกฤษให้แก่ผู้ต้องขังคนไทยอยู่ในเรือนจำ
ครับ อ๋อ อ๋อเขามีฝรั่งมาทำงานก่อนเป็นมิชชันนารี
ใช่ ใช่มิชชันนารีฝรั่งเป็นชาวอเมริกันมาจากอเมริกาแล้วก็สอนสอนเข้าไปในเรือนจำแล้วก็ไปสอนภาษาอังกฤษให้แก่นักโทษคนไทย
ครับ
แล้วปรากฏว่าเขาก็ใช้เวลาอีกส่วนหนึ่งเนี่ยอบรมด้านการพัฒนาชีวิตให้แก่นักโทษไปด้วย
อ่า
และหลังจากนั้นเนี่ยปัญหาของเขาคือว่าเขาสื่อสารภาษาไทยไม่ค่อยคล่อง
อ่า
วันหนึ่งมาเจอผม
อ่า
ก็เลยชวนผมเข้าไปช่วย
ครับ
ตอนนี้ผมก็พอบอกว่าให้เข้าไปในเรือนจำใจผมก็ไม่ค่อยได้ได้อยากจะเข้าไป
ครับ
เพราะว่าผมก็เหมือนคนทั่วไปอะครับคือ
มีความรู้สึกว่าคนในเรือนจำจะเป็นคนอีกอารมณ์หนึ่ง
เออใช่
ประมาณนั้น
ทั้งกลัวด้วยทั้งทั้งไม่ไม่สนไม่อยากไม่มีใจที่จะชอบอะไรเวลานั้น
อืม อ่าแล้วเข้าไปในเรือนจำครั้งแรกแล้วรู้สึกไง
แต่แต่ด้วยด้วย อาจารย์ท่านนี้เขาก็พยายามขยันขยอแล้วก็เชื้อเชิญอยู่เรื่อยๆเราก็เลยเอาโอเคไปก็เลยบอกกับเขาว่าจะไปสักครั้งสองครั้งก็พอนะ
อ่า ครับ อ่า อ่า
เพราะว่าผมมีงานอย่างอื่น
อ่า
ก็อ้างกับเขาไปอย่างนั้น
ในความรู้สึกว่าอย่าให้ผมไปยุ่งกับคนอีกกลุ่มหนึ่งเลย
ใช่
อ่า แล้วเป็นยังไง
แล้วหลังจากเข้าไปแล้วเนี่ยเราไปเห็น เห็นความต้องการของผู้ที่ถูกเรียกว่านักโทษเนี่ย
ครับ
เมื่อเราเข้าไปนั่งและสอนเขาหรือยืนคุยกับเขาเนี่ย
อ่า
ผมเห็นความหิวกระหายที่อยากจะเปลี่ยนแปลงอยากจะเป็นคนดีอยากจะเป็นคนที่พัฒนา
อ่า อ่า เหมือนกับว่าเขามีความว่างเปล่าในจิตใจที่ต้องการให้ใครมาเติมอะไรให้
ใช่ นั่นแหละครับ
ถูกไหมครับ แล้วพอเห็นดังนั้น
เพราะตอนแรกเราไม่ได้คิดอย่างนั้นเลย
ใช่ไหมครับ หมายความว่าขณะที่อาจารย์ยืนพูดมองเห็น อาจารย์สัมผัสกับความรู้สึกแววตาของเขาในความเป็นมนุษย์เหมือนกัน
ครับ
อาจารย์คิดว่าเขาหิวกระหายอะไร
เขาต้องการโอกาสของการเปลี่ยนแปลง
อ๋อ ต้องการโอกาสการเปลี่ยนแปลง เพราะบางคนนั้นมาโดยไม่ได้ตั้งใจ
ใช่ครับ
แล้วบางคนต้องติดคุกโดยที่เขาเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับความผิดเลย แต่ต้องติดคุกมีไหมอาจารย์
ครับ ครับมีฮะมีฮะมีบ้างฮะแล้วก็แล้วหลายคนเวลาเข้าไปอยู่ในนั้นเนี่ยเขาสรุปบทชีวิตของเขาว่าเขาสิ้นหวังละ
มีนะแต่ทำยังไงได้อะ อ่า อ่า
เขาคิดอย่างนั้นทุกคนเลยเขาคิดว่าสิ้นหวังละไปต่อไม่ได้ละ
ครับ อ่า ครับ
โอกาสที่จะเริ่มต้นไม่มีอีกแล้ว
ครับ
คันทุกคนคิดอย่างนั้นแต่วันที่เราไปเนี่ยเราไปพูดคุยและสร้างความหวังเนี่ยเป็นการจุดประกายให้เขาเนี่ยทำให้เขาแสดงอาการให้เราเห็นชัดมากเลย
อ่า อ่า อ่า
ว่าเขาอยากจะเปลี่ยนแปลงเขาอยากจะรับโอกาสอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
นั่นน่ะเป็นเป็นความประทับใจ
อ่า
ที่ทำให้ให้ผมเมื่อผมกลับออกมาแล้วนะครับ
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยก็เลยไปต่ออยู่เรื่อยๆละ
อ๋อไปต่อไปทำอะไร
ไปไปช่วยอา
เป็นล่ามนี่แหละนะ
อาจารย์ฝรั่งนี่สอนเลยสอนร่วมกันเลยเขาก็สอนภาษาอังกฤษผมก็ไปอบรมคุณธรรมให้กับพวกนักโทษที่เป็นคนไทย
อ๋อ ครับ ครับ ครับ
เราก็เลยเข้าคู่ไปด้วยกัน
อ๋อ
เพราะว่านักโทษหลายคนมีความต้องการอยากจะรู้เรื่องการพัฒนาชีวิตรู้อะไรต่ออะไรฉะนั้น
อ่า ครับ
ฝรั่งก็ไม่สามารถที่จะอธิบายทั้งหมดให้เขาได้ผมก็เลยเข้าไปแล้วผมก็เลยไปรับผิดชอบกลุ่มเหล่านี้
อ่า ครับ ครับแล้วอาจารย์สัมผัสได้ว่าหลังจากที่ไปใช้เวลาเดินเข้าเดินออกอยู่จริงๆจากการที่อยากไปสักสองครั้งตอนนี้อยู่ในนั้นเข้าออกมา
สี่สิบปีแล้วครับ
สี่สิบปี พูดง่ายว่าเปลี่ยนอธิบดีไปหลายคนแล้วแต่อาจารย์ก็ยังเข้าไปในนั้นเหมือนเดิม
<laughs> ครับผมครับผมครับผม
นะครับ แล้วอาจารย์รู้สึกรักคนเหล่านั้นนี่อย่างไรครับ
ครับ ด้วยด้วยด้วยความต้องการที่เขาแสดงออกและการโต้ตอบต่างๆเนี่ยทำให้ผมรู้สึกว่าประทับใจว่า
อ่า ครับ ครับ
เขาเขามีความต้องการฉะนั้นเมื่อผมเห็นอย่างนั้นปั๊บเนี่ยผมก็ตั้งใจ
อ่า
จะอุทิศละ
อ่า
ทั้งบทเรียนทั้งวิธีการทั้งอุปกรณ์ต่างๆผมก็ขนเข้าไป
ครับ
แล้วก็เตรียมตัวแล้วก็สอนสอนกับเขาฉะนั้นผมใช้เวลาแบบนั้นนะสอนอยู่ประมาณสิบกว่าสิบห้าปียี่สิบปี
สิบห้าปียี่สิบปี
หลังจากนั้นเนี่ยผมถึงจะมาเริ่มงานอีกแบบหนึ่งก็คือการช่วยผู้พ้นโทษ
อ่า เพราะว่าตอนที่อยู่ในคุกเนี่ยอาจารย์ ผู้ต้องขังผู้หญิงบางคนก็มีคลอดลูกในนั้นด้วย
ใช่ครับ
ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ข้างนอกนี้ยังไม่รู้ว่าจะรองรับอย่างไร
ครับผม
แม่กับลูกเขาก็ไม่ได้เอาไว้ที่เดียวกันใช่ไหมครับ
ฮะ ก็มีพี่เลี้ยงดูแลเด็กในกรณีที่ผู้หญิงผู้หญิงส่วนใหญ่เหล่านี้ก็จะจะตั้งครรภ์มีเอ่อตั้งครรภ์ก่อนที่จะเข้าไปละ
อ๋อ ครับ
แล้วพอเขาเข้าไปอยู่ในนั้นในระยะถึงเวลาเขาก็คลอดลูกใช่ไหมครับ
อ่า ครับ
แต่ว่าแม่ก็จะให้นมเป็นครั้งคราวแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปทำงานแต่เขาจะมีพี่เลี้ยงดูแล
อ่า ครับ ครับ
แต่ในระเบียบการของทางเรือนจำแต่ละแห่งก็อยากจะให้เด็กอยู่สักปีหนึ่ง
ครับ ครับ
ก็หลังจากนั้น
ครับ
คนที่เป็นแม่ก็ไม่รู้ว่าจะเอาเด็กไปที่ไหน
อ่า
ฉะนั้นก็เป็นโอกาสดีฮะที่เราได้ไปเห็นแบบนั้นและได้ให้ได้ช่วยเหลือผู้หญิงเหล่านี้อีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับก็สรุปง่ายๆว่า สามสิบสี่สิบ ปีแล้วสิบห้าปีหลังใช่ไหมอาจารย์ที่อาจารย์มาตั้งเป็นมูลนิธิบ้านพระพร
ครับ ใช่ครับครับผม
มูลนิธิบ้านพระพรนี้ทำอะไรบ้างครับอาจารย์
เอ่อเราตั้งเป็นศูนย์ช่วยเหลือผู้พ้นโทษ
ครับ
เนื่องจากว่าจากประสบการณ์ทำงานมา ยี่สิบ กว่าปีเห็นเห็นจุดอ่อนอย่างหนึ่งก็คือว่าผู้ต้องขังเนี่ยเวียนเข้าเข้าออกเข้าออก
ครับ ครับ
แล้วก็สังคมเนี่ยยังไม่ได้ยอมรับคนเหล่านั้นแบบเต็มที่
ครับ ครับ
ฉะนั้นหลายคนที่ออกจากเรือนจำแล้วเนี่ยก็กลับไปกระทำผิดแล้วก็กลับเข้าไปใหม่
ครับ
สถิติซึ่งสูงมาก
ครับ
ในที่สุดเราก็เลยมาตั้งมูลนิธิแล้วก็มีบ้านกึ่งวิถี
อ่า
มีโครงการฝึกวิชาชีพอยู่ในนั้น
อืม
นะครับเรา
บ้านกึ่งวิถี
ฮะเป็นเราเรียกว่าบ้านกึ่งวิถีบ้านพระพร
อ่า
เรามีที่พักให้กับผู้พ้นโทษทุกคนเลยที่มาหาเรา
อ่า ครับ
นะครับไม่ว่า เชื้อชาติศาสนาไหนเรารับคนเหล่ามาเมื่อคนเหล่านี้เข้ามาอยู่ในมูลนิธิเราเนี่ยฟรีนะครับไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายใดๆในระยะเวลา
ครับ ครับ ครับ
หนึ่งถึงสาม เดือนเราก็ปรับทัศนคติ
ครับ
ฝึกฝนชีวิตเขา
ครับ
หลังจากนั้นพอเก้าเดือนที่สี่เราก็มาเข้าสู่โครงการฝึกวิชาชีพ
อ่า
จนกระทั่งเขาสามารถมีอาชีพที่สามารถกลับไปสู่สังคมได้
อ่าผ่านมาเป็นระยะเวลาหลายสิบปีนะอาจารย์ช่วยเหลือผู้ต้องขังที่เรียกว่า รูปแบบต่างๆนะอาจารย์
ครับ
ผ่านไปกี่คนได้
โอ้ปีหนึ่งเราช่วยเหลือประมาณเจ็ดถึงแปดร้อยคน
เจ็ดแปดร้อยคน
ต่อปี
อาจารย์เอาเงินมาจากไหนครับ
เงินนะครับ
ครับ
ก็มีแต่ผู้ใจบุญที่มาช่วยเหลือจริงๆแล้วเราเราใช้งบประมาณปีหนึ่งก็หลายล้านอยู่เหมือนกัน
อ๋อ ปีหนึ่งหลายล้าน
เพราะว่าเราช่วยคนสามกลุ่มใหญ่ครับ
ครับ
เราเราเข้าไปพัฒนาพฤตินิสัยของนักโทษที่อยู่ในเรือนจำ
ครับ
และเราหลังจากนั้นเขาออกมาเราช่วยเหลือเขาในช่วงที่เขาไม่รู้จะไปไหนละเพื่อจะเริ่มต้นใหม่เราก็รับผู้พ้นโทษเข้ามาอยู่
อ่า ครับ อ่า
และทั้งกินทั้งอยู่ทั้งฝึกวิชาชีพ
อ่า
หลังจากนั้นมันมีโครงการที่ผู้หญิงคลอดลูกแล้วไม่รู้เอาลูกไปที่ไหนเราก็รับเด็กมาอยู่กับเราเราก็เลี้ยงเด็กเหล่านี้
อ่า อ่า เรียกว่าเหมาหมดเลย
ฮะ เลี้ยงเด็กเหล่านี้ที่เป็นลูกนักโทษให้การศึกษาสนับสนุนชีวิตของเขาให้เขาเติบโตในระหว่างที่แม่ยังอยู่ในเรือนจำ
อ่า ครับ มีไหมอาจารย์ที่เลี้ยงเด็กเหล่านั้นตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่จนกระทั่งเขาเรียนจบมหาวิทยาลัยมีไหมครับ
มีฮะมีฮะมี
มี
มีฮะ
แล้วเขาก็มาช่วยงานอาจารย์รู้ว่าก็ไปตามวิถีทาง
มีบางคนก็กลับมาช่วยเราแล้วมาเป็นอาสาสมัครให้ก็มีนะครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
บางคนก็ต้องไปดูแลครอบครัวของเขา
อ่า
อย่างน้อยเราเราทำให้คนเหล่านี้มีครอบครัวที่สมบูรณ์ได้
ครับอันนี้ก็เยอะปีหนึ่งหลายร้อยคน
ครับ ครับ
นะครับอาจารย์ทำงานมาจนถึงเวลานี้เนี่ยเราเห็นความเปลี่ยนแปลงของบุคคลเหล่านั้น คนเหล่านั้นเนี่ยเขา เขาสัมผัสได้นะว่าอาจารย์เป็นบุคคลที่ไม่น่ากลัวเป็นเหมือนพ่อทางด้านจิตวิญญาณคนหนึ่งหรือเปล่าอาจารย์
ครับ ครับ ครับก็ทุกคนที่มาที่มูลนิธิก็จะเรียกผมอาจารย์พ่อ
อ๋ออาจารย์พ่อ
เขาเขาเรียกกันก็ไม่รู้ว่าคำนี้มาจากไหนแต่ทุกคนก็จะเรียกแบบนี้อาจารย์พ่อ
นะครับ ในความรู้สึกแบบนั้น
ฮะฮะเพราะเขาได้รับความประทับใจในการที่เราเรารักเขาและให้ความอบอุ่นต่อทุกชีวิตที่มา
อ่า ครับ ที่เปลี่ยนแปลงบุคคลเหล่านั้นได้ ด้วยถ้อยคำเขาเรียกว่าด้วยถ้อยคำแห่งพลานุภาพที่เป็นหลักการสอนมาจากพระคริสตธรรมคัมภีร์
ใช่ครับ
ผสมผสานกับความเป็นจริงในปัจจุบัน
ครับ
ตามหลักจริยธรรมคุณธรรมของศาสนาต่างๆที่เป็นสากลอยู่แล้วประมาณนั้นหรือเปล่าอาจารย์
ครับ ครับครับเพราะว่าทุกศาสนาก็มีเป้าหมายที่จะช่วยและพัฒนาทุกคนให้เป็นคนดีแต่ในคุณธรรมที่ทางมูลนิธิสอนแก่ทุกคนที่เข้ามาเราใช้คุณธรรมที่เป็นพื้นฐานมาจากพระคัมภีร์
ครับ ครับ ครับ
นะครับและพระคัมภีร์ก็จะมีคำสอนต่างๆแล้วก็จะดึงคำสอนเหล่านั้นมา
ครับ อ่า
อบรมพัฒนากับเขา
แล้วก็เขาก็เชื่อถือ
ใช่ฮะ
แล้วก็ปฏิบัติตามนั้น
ฮะพอเขาปฏิบัติก็จะมีประสบการณ์ในจิตใจของเขาครับ
และชีวิต มีประสบการณ์ส่วนตัวด้วย
ครับ
อาจารย์ได้จดทะเบียนมูลนิธิตามกฎหมายของกระทรวง
ครับ
เรียบร้อยแล้วก็มีงบประมาณสนับสนุนจากทางภาครัฐบ้างหรือเปล่าครับอาจารย์
ถูกต้องครับ ฮะไม่มีฮะ
ไม่มี
คือเราเคยพยายามจะขอนะครับแต่ว่าภาครัฐก็
อืม มีความจำกัด
ให้เหตุผลว่ามันไม่ถูกระเบียบอะไรต่ออะไรฉะนั้นเราก็วันนี้เราก็มีพวกเว็บไซต์มีอะไรก็พยายามประชาสัมพันธ์งานของเรา
อ่าอ่า ครับครับ
แล้วก็ได้รับเงินบริจาคมาจากผู้มีใจบุญ
ครับ
มาช่วยเราทั้งหลาย
ครับ
จนกระทั่งเราพอจะอยู่ได้อย่างเงี้ยแต่ว่าเรายังมีความจำเป็นอยู่ตลอด
อ่าพอจะอยู่ได้ ครับครับ
นะครับ
ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงที่สองเรามาคุยในรายละเอียดกันนะครับฟังอาจารย์พูดนะครับแล้วก็สิ่งที่อาจารย์ทำ คนที่ทำงานแบบนี้เนี่ยถ้าใจไม่ ไม่มีแรงบันดาลใจจริงๆไม่มีพลังทางด้านนี้จริงๆก็อยู่ยากเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันกลายเป็นวิถีชีวิตเป็นเหมือนลมหายใจของอาจารย์ไปซะละเป็นยังไงตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะครับช่วงนี้พักสักครู่หนึ่ง
เปิดรับสมัครเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจำนวนมาก ทั้งชายและหญิง สัญชาติไทย อายุ สิบแปดถึงห้าสิบห้า ปี จบการศึกษาม สาม ขึ้นไป ผ่านการเกณฑ์ทหารแล้ว บุคลิกภาพดี สามารถสื่อสารได้ดี ไม่มีประวัติอาชญากรรม เปิดรับสมัครพนักงานรักษาความสะอาด สัญชาติไทย จบการศึกษา ป หก ขึ้นไป มีใจรักงานบริการ บุคลิกภาพดี อายุ สิบแปดถึงห้าสิบห้า ปี สนใจร่วมงานกับเรา โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ สาม หก ห้า สาม สาม หนึ่ง ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ สาม หก ห้า สาม สอง แปด ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ สอง สาม แปด และ ศูนย์ หก สาม สาม สอง สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง สอง บริษัทรักษาความปลอดภัยเอเชียคลีนนิ่งเซอร์วิสจำกัด
History is being written. Come with us as we join the world to a better place. We love you!
Welcome to the Asira flight. Together, we're gonna fly high. We're gonna share the Asira message everywhere, to everyone, together.
เทปโก้ ภูมิใจ ไทยทำ
บัวทิพย์คือของขวัญอันล้ำค่าแห่งแผ่นดินไทยที่ทำให้เกษตรกรไทยได้เติบใหญ่ไปทั่วสุวรรณภูมิบัวทิพย์กล้าประกาศให้โลกรู้ว่านี่คือความล้ำหน้าแห่งนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่มีคุณภาพของปุ๋ยไทยเพื่อชาวไร่เพื่อชาวนาเพื่อชาวสวนโดยทั่วหน้าด้วยคุณค่าที่ทวีคูณแห่งผลิตผลที่เยี่ยมยอดปุ๋ยบัวทิพย์พร้อมแล้วสำหรับพันธกิจแห่งการชุบชีวิตเกษตรกรไทยกำลังเปิดโอกาสให้คุณเป็นตัวแทนจำหน่ายได้ทั่วโลก ครับท่านผู้ชมครับผมกำลังอยู่กับสุภาพบุรุษผู้เสียสละท่านหนึ่ง ซึ่งไม่อยากที่จะเข้าไปทำงานช่วยเป็นล่ามแปลให้กับมิชชันนารีในเรือนจำ ขอไปสักสองครั้ง แต่พอทำไปทำมาบัดนี้เข้าออกเรือนจำมาสี่สิบปีแล้วครับผ่านอธิบดีไปหลายคนคิดว่านักโทษเข้าออกในช่วงเวลาที่ท่านอยู่ก็คงนับหมื่นหมื่นคนหลายหมื่นคนนะครับแต่ว่า ท่านเข้าไปเห็นสภาพ ของนักโทษ ที่สัมผัสว่าความมีคุณค่าในความเป็นมนุษย์ของเขาเหล่านั้น มีความต้องการ มีจุดที่ต้องการจะเติมเต็ม กลายเป็นว่าเจอทั้งลูกของผู้ต้องขังหญิง ที่คลอดออกมาแล้วจะไปต่อยังไงท้ายที่สุด ก็กลายเป็นมูลนิธิบ้านพระพรบ้านกึ่งวิถี แล้วก็แต่ละปีนี้ก็ช่วยสงเคราะห์กันไปหลายร้อยคน นะครับ มาถึงจุดนี้นะครับท่านศาสนาจารย์สุนทรสุนทรธาราวงศ์ประธานผู้ก่อตั้งถามต่ออาจารย์ว่า อาจารย์อยู่กับสิ่งเหล่านี้มานาน ก็เป็นมนุษย์ธรรมดาคนหนึ่งเคยเบื่อเคยท้อไหม
เอ่อ คิดว่าเบื่อหรือท้อไม่เคยแต่เหนื่อยแต่เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
ต้องถามจริงๆเหนื่อย ครับ
เพราะว่าการทำงานเสริมสร้างชีวิตคนเปลี่ยนชีวิตคนเป็นเป็นการลงทุนที่หนัก
อ่า อ่า
ฉะนั้นต้องใช้ทั้งทั้งทุกทุกด้านเลยของชีวิต
อ่า
ทั้งทั้งแรงกายแรงใจความคิดรวมถึงทรัพย์ต่างๆ
อ่า
ฉะนั้นการทุ่มเทแบบนี้เราเพียงแต่ต้องการอยากจะเห็นคนเหล่านั้นได้เปลี่ยนชีวิตและมีโอกาสของชีวิตที่ดี
ครับ
ฉะนั้นเวลาทำก็จะเหนื่อยฮะแต่ว่าไม่ไม่ท้อครับ
ครับ อ่า ไม่ท้อนะ
ฮะผมมีเป้าหมายสำหรับการช่วยเหลือคนที่ชัดฉะนั้นผมไม่ไม่ไม่เคยท้อเรื่องพวกนี้
อ่า อ๋อก็พูดง่ายๆว่า มีเป้าหมายชัดเจน
ฮะ
รู้ว่าพระเจ้าทรงนำพาให้ทำอะไร
ครับ
นะครับ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยอาจารย์ ได้รับการสนับสนุนจากผู้ที่มีน้ำใจ
ครับ
นะครับเห็นคุณค่าในเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
ครับ
ตรงนี้ท่านอาจารย์ยังเปิดกว้างไหมครับว่าถ้าเกิดมีคนเขาฟังดูแล้ว นะครับเห็นความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอะไรต่างๆเหล่านี้เขาอยากจะมีส่วนเราก็เปิดกว้างถูกไหมครับอาจารย์
ครับใช่ครับตอนนี้เราก็มีทั้งเว็บไซต์ทั้งเพจของมูลนิธินะครับ
เปิดกว้างเลย ครับ
ฉะนั้นทุกคนเปิดหาได้แล้วก็ทุกคนก็จะได้เห็นเพราะว่าจริงๆมูลนิธิยังมีความจำเป็นในการใช้งบประมาณอยู่เพื่อจะช่วยคนเหล่านี้นะครับเรายังมีความจำเป็นอยู่เพราะว่าตอนนี้เราก็ได้รับทุนบ้างจากพี่น้องที่มีน้ำใจมาช่วยเราเป็นครั้งแต่ยังไม่มีหน่วยงานที่สัญญาให้แบบประจำอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังไม่ได้ไม่ได้รับอย่างนั้นนะครับ
ครับ อ่า อ๋อ เรียกว่าอยู่กันด้วยความเชื่อว่างั้นเถอะ
ฮะ ฮะ
อาจารย์พอจะบอกได้ไหมครับว่าเด็กด้านบ้านพระพรเนี่ย ที่เรียกว่าเห็น จากตั้งแต่คุกเลยพ่อแม่คุกเลย
ครับ
หรือตัวเขาเองก็ตามออกมาข้างนอกเนี่ย ที่ชีวิตเขาเปลี่ยนแปลงไปจริงๆเลยโดยสิ้นเชิงเป็นคนดีของสังคมอะไรเงี้ย
ครับครับ
เขาไปทำอะไรยังไงกันบ้างพอจะมีตัวอย่างไหมครับ
ครับ ครับจริงๆเรามีผู้พ้นโทษที่ถ้าผู้ชมของเราที่ได้ชมอยู่เวลานี้ถ้าอยากจะมาเยี่ยมมูลนิธิเนี่ยสามารถมาได้ปัจจุบันนี้เนี่ยในมูลนิธิเรามีหนึ่งร้อยห้าสิบสี่คนอยู่ในนั้นทั้งเด็กและผู้ใหญ่ตอนนี้เราดูแลทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบสี่คนในหนึ่งร้อยห้าสิบสี่คนเนี่ยแบ่งเป็นทั้งเยาวชนและผู้ใหญ่อยู่เนี่ยครึ่งหนึ่งประมาณเจ็ดสิบคนแล้วก็จะมีเด็กอีกประมาณแปดสิบกว่าคนนะครับและคนเหล่านี้เนี่ย
อ๋อ อ่า อ่า อ่า
กำลังพัฒนาอาชีพเปลี่ยนแปลงชีวิตบางคนกำลังเรียนหนังสือบางคนได้รับการส่งเสริมจบปริญญาตรีแล้ว
อ่า ครับ
บางคนกำลังทำงานอย่างอย่าง ในสังคมหลายๆคน
อ่า
ฉะนั้นเรามีตัวอย่างคนเหล่านี้ในวิชาชีพที่เราฝึกในบ้านพระพรเนี่ยนะครับมีมากมาย
ครับ อืม
ส่วนเด็กเด็กเนี่ยเราก็มี เจ็ดแปดสิบ คนที่เวลานี้เราส่งไปเรียนหนังสือ
อ่า
สนับสนุน
ครับ
ในอดีตก่อนที่โควิดจะเกิดขึ้นเราก็เอาเด็กเหล่านี้ไปเยี่ยมแม่เขาได้ทุกเดือนทุกเดือนแต่ในสองปีนี้เนี่ยเด็กเหล่านี้ก็ไม่ได้ไปเยี่ยมแม่
อ่า อ่า อ่า
ฉะนั้นเราก็มีการสอนเด็กพัฒนาเรื่องวิชาการและสุขภาพของเด็กตลอดไป
อืม ครับ
ฉะนั้นภาระที่เราทุ่มเทกับเด็กทั้งเยาวชนและผู้ใหญ่ที่เป็นผู้พ้นโทษเนี่ยเป็นภาระที่ใหญ่มาก
อ่า
ดังนั้น แน่นอนถ้ามูลนิธิจำเป็นเรื่องงบประมาณที่อยากจะขอผู้มีใจบุญแล้วก็ผู้มีน้ำใจร่วมกับเราในการทำให้
อ่า ครับ
อนาคตของคนเหล่านี้ที่กล่าวถึงไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่เนี่ยให้เขามีโอกาสและอนาคตที่ดี
ครับ
ฉะนั้นเรายังเปิดรับที่จะขอความร่วมมือจากทุกคนทั้งมาเยี่ยมและมาสนับสนุนเราครับ
ครับ อืมมูลนิธิอาจารย์เนี่ยตอนนี้มีพนักงานกี่คนครับ
เอ่อสามเกือบสี่สิบฮะ
เกือบสี่สิบคน
ทั้งทั้งเจ้าหน้าที่และก็อาสาสมัคร
ครับพูดง่ายๆว่าชีวิตของอาจารย์เนี่ย จะต้องอยู่กับจำนวนคนเหล่านั้น ที่มูลนิธิต้องช่วยเหลือวันละสามมื้อ
ครับผม
รวมทั้งความเจ็บไข้ไม่สบายการศึกษาการเล่าเรียนทุกอย่าง
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
เรียกว่ามันเป็นภารกิจเหมือนกับพ่อคนหนึ่ง แล้วก็เพื่อนร่วมทีมงานด้วย
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ
เป็นเหมือนครอบครัวเลยฮะ
มูลนิธิ เป็นครอบครัวใหญ่เลยนะอาจารย์
ฮะเป็นครอบครัวใหญ่ร้อยกว่าคนเลยฮะ
ที่ตั้งของมูลนิธิอยู่ตรงไหนครับอาจารย์
ชุมชนบึงพระรามเก้าครับใกล้ๆกับวัดพระรามเก้า
ชุมชนบึงพระรามเก้า
ฮะ
ตรงข้ามวัดพระรามเก้าหรือเปล่า
ฮะใช่ครับ
อ๋อเข้าไปในซอยนั้น
เข้าไปในซอยฮะเป็นชุมชนฮะเราจะอยู่ตรงบ่อสองครับ
อ๋อ เป็นชุมชนบ่อสองนะ
ครับ
อาจารย์มีอะไรที่จะบอกกับ สังคมบ้าง ว่าในโลกอีกโลกหนึ่งจริงๆแล้ว คนจำนวนมากก็คงจะมีความรู้สึกคล้ายๆกับอาจารย์สมัยก่อน
ครับครับผม
แต่ในโลกของความเป็นจริงแล้วเนี่ยคนเหล่านั้นที่เขาอยู่ในเรือนจำเนี่ย
ครับ
หรือเขาออกมาแล้วเนี่ย
ครับ
สภาพความเป็นคนความรู้สึกที่อาจารย์พิสูจน์มาแล้วเนี่ย
ครับ
อาจารย์จะบอกอะไรเขาบ้าง
ครับ ผม ผมยังมีความสุขกับการทำงานนี้อยู่นะครับแล้วก็
อ่า
ที่มีความสุขเพราะว่าผมได้เห็น เห็นคนเปลี่ยนแปลงผู้พ้นโทษมากมายที่เข้าคุกออกคุกหกครั้งเจ็ดครั้งแปดครั้งค้ายาบ้างออกไปคนเหล่านี้เมื่อมาอยู่กับเราเนี่ยเขาได้รับการเปลี่ยนแปลงและได้เป็นคนดีเปลี่ยนทัศนคติใหม่แถมยังมีอาชีพที่ดีในสังคมต่างๆ
ครับ ครับ
คนเหล่านี้จำนวนมากเป็นร้อยๆในแต่ละปีที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นกำลังใจให้แก่เราในการที่จะช่วยคนเหล่านี้ต่อไป
ครับ
นะครับรวมถึงเด็กๆที่เติบโตขึ้นมาตั้งแต่เรารับเข้ามาเนี่ยขวบหนึ่งเรารับขึ้นมาเราเห็นเขาเติบโตขึ้น
อ่า ครับ
เหมือนกับเด็กในครอบครัวอื่นๆเพราะว่าถึงแม้ว่าพ่อแม่เขาจะอยู่เรือนจำแต่เด็กเหล่านี้ได้รับโอกาสที่มูลนิธิหยิบยื่นให้
อืม ฮะ ได้รับความอบอุ่น
ฮะอบอุ่นฮะเราเราเราเลี้ยงเขาเหมือนลูกฮะ
เขาอยู่กับเราตั้งแต่ออกจากท้องแม่มาแล้วแม่ยังอยู่ในเรือนจำเนี่ย เขาไม่ได้เห็นหน้าพ่อแม่เลย
เอ่อเมื่อก่อนเราไปก็มีโอกาสได้เห็นเป็นครั้งคราวเราก็ไปเยี่ยม
อ๋อเขาให้ลูกพาไปเยี่ยมพ่อแม่ได้
ใช่ฮะเราพาลูกเขาไปเยี่ยมแม่เขาเดือนละหนแต่ในสองปีนี้ที่เกิดโควิดนี้ไม่ได้ไป
อ่า อ่า
ทางมูลนิธิก็ถ่ายรูปของลูกเขาอะแล้วก็ส่งไปให้แม่ที่เรือนจำ
อ่า อ๋อ
เราใช้วิธีนี้เพื่อให้แม่เขายังคง
ครับ
มีความสุขกับลูกเขาที่กำลังเติบโตขึ้น
นานที่สุดประมาณกี่ปีครับอาจารย์ลูกออกมาแล้วบางทีเจอหน้าพ่อแม่ได้บางคนสิบปีเพราะโทษแต่ละคนสูงสุดก็ไม่เกินยี่สิบ
ครับครับ
ครับ
ก็แล้วแต่โทษของแม่ที่ว่าจะอยู่นานแค่ไหน
ครับ
และคนเหล่านั้นเมื่อปล่อยตัวออกจากเรือนจำเขาก็มารับลูกเขาไปแต่ก็มีประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่มา
ครับ
เด็กหลายคนก็เป็นเด็กกำพร้าที่อยู่กับเรา
อ่าเป็นเด็กกำพร้า
ครับ
แล้วที่เติบโตเป็นผู้ใหญ่มาก็เยอะ
ฮะก็มีฮะ
มีอะไรที่จะบอกกับเขาบ้างที่อาจารย์สุนทรหรือว่าอาจารย์พ่อ
ครับ
อ่าต้องการกำลังใจหรือต้องการจะย้ำกับลูกๆเหล่านั้นที่ทำตัวให้ยังไงก็ให้เกิดคุณค่าแก่สังคมแวะมามาเยี่ยมเยียนกันบ้างอะไรยังไงเชิญเลยครับ
ครับ ครับจากการทำงานของเราในวันนี้เราพบว่าสังคมก็ยังไม่ได้มีมาตรฐานในเกณฑ์ของชีวิตที่มั่นคงได้ฉะนั้นมีคนจำนวนมากที่ยังคงหลงผิดอยู่ฮะแล้วก็มีหลายคนที่ขาดความเข้าใจในการดำเนินชีวิตอยู่มูลนิธิบ้านพระพรเนี่ยเราพร้อมจะให้ความช่วยเหลือและให้โอกาสคนมากมายเนี่ยที่ผิดพลาดเนี่ยที่เพื่อการเริ่มต้นชีวิตใหม่
ครับ ครับ ครับ
นะครับฉะนั้นใครก็ตามเข้ามาติดต่อเราได้ฮะเรายินดีที่จะเป็นประตูที่เปิดรับ
ครับ
รับเขาแล้วก็สร้างโอกาสและชีวิตให้กับคนเหล่านี้ได้
ครับ
เพราะเราเห็นว่าแต่ละปีที่เราช่วยคนเหล่านี้เนี่ยเกิดผลจริงนะครับแล้วเราสัมผัสได้จริงและหลายคนที่ประสบความสำเร็จก็กลับมา
ครับ อ่า ครับ ครับ
เยี่ยมเราแล้วก็มาเป็นอาสาสมัครให้เราอะไรอย่างเงี้ยนะครับฉะนั้นคนเหล่านี้เนี่ยทำให้เราเห็นว่าโอ้เราเราสร้างคนเหล่านี้ถูกจุดละแล้วเราก็จะสร้างเขาเหล่านี้ต่อไปเพื่อทำให้สังคมเนี่ยมีคนดีมากขึ้นนะครับ
ครับ ครับ ครับ
นักโทษจำนวนมากถามผมเหมือนกันครับว่าโอ้เข้ามาทำไมไม่ไม่รังเกียจพวกเขาเหรอเพราะว่าคนมากมายไม่สนใจเขาไม่เลย
อ่า
ผมบอกว่าด้วยความรักของพระเจ้าเพราะพระเจ้ารักผมพระเจ้ารักเขา
อ่า อ่า
พระเจ้านี้เป็นพระวิญญาณพระองค์ทรงสถิตอยู่ทุกหนทุกแห่งนะมะ
อ่า
ฉะนั้นในคริสเตียนเราเนี่ยเรามีความเชื่อว่าเมื่อพระเยซูฟื้นขึ้นจากความตายแล้วเนี่ยพระองค์เสด็จขึ้นสู่สวรรค์และพระองค์ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยอยู่ท่ามกลางมนุษย์เรารู้ได้ยังไง
อ่า อ่า อ๋อเป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์
ครับเรารู้เมื่อวันที่เราเชื่อในพระองค์ผู้ใดที่เชื่อและวางใจในพระเยซูเขาจะได้รับความสัมผัสในใจของเขาว่าพระวิญญาณ
ถ้าเชื่อนี้ จะได้รับการสัมผัส
ครับพระวิญญาณของพระเจ้าใช่ใช่ครับและสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นพลังที่ทำให้เราไม่กลับไปทำสิ่งที่เลวร้ายในอดีต
ว่ามีพระวิญญาณ อ๋อเพราะว่าพระเจ้ามีพลังช่วยเรา
ใช่ครับแล้วเราเชื่อว่าถ้าเขาเชื่ออย่างที่เราเชื่อ
อ่า
เขาจะเปลี่ยนชีวิตเขาได้
อืม หนึ่งนาทีสุดท้ายอาจารย์อยากจะขอบคุณอะไรใคร บอกอะไรแก่พี่น้องประชาชน แล้วก็บอกเพื่อนผู้รับใช้ด้วยกันก็เชิญเลยครับ
ยังไงก็แล้วแต่มูลนิธิบ้านพระพรขอขอบพระคุณทุกท่านที่สนับสนุนมูลนิธิเสมอมานะครับไม่ว่าจะเป็นคริสเตียนหรือองค์กรหรือคริสตจักรใดๆรวมถึงเพื่อนพี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับเพราะว่าไม่ว่าการลงทุนของท่าน ทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านสนับสนุนมูลนิธิบ้านพระพรล้วนเอามาสร้างชีวิตทั้งเด็กและผู้ใหญ่ที่ขาดโอกาสในสังคมให้เขาได้เริ่มต้นชีวิตใหม่และมีโอกาสที่ดีได้ฉะนั้นมูลนิธิบ้านพระพรขอขอบพระคุณและและยังรอคอยท่านทั้งหลายมาเยี่ยมเราอยู่ทุกวันนี้ครับ
ครับ ท่านผู้ชมสามารถมีส่วนร่วมในการสนับสนุนมูลนิธิ ให้สังคมไทยเราขับเคลื่อนไปด้วยเพชรเม็ดงามของบุคคลที่อาจจะมองว่าเขาไม่มีค่าแต่จริงๆแล้วเป็นเพชรอันล้ำค่าที่ยังสามารถเจียระไน ให้เป็นกลไกขับเคลื่อนพัฒนาประเทศได้เป็นอย่างดีนะครับ มูลนิธิบ้านพระพรนะครับบัญชี ธนาคารกสิกรไทย สาขาศรีวราทาวน์อินทาวน์ชื่อบัญชีนะครับ มูลนิธิบ้านพระพร ธนาคารกสิกรไทยนะครับสาขาศรีวราหมายเลขบัญชี ศูนย์ หก แปด แปด สอง สี่ สี่ หนึ่ง แปด แปด ทวนนะครับ กสิกรไทย ศูนย์ หก แปด แปด สอง สี่ สี่ หนึ่ง แปด แปดนะครับ แล้วก็บัญชีธนาคารทหารไทยนะครับสาขาศรีวราเหมือนกัน หมายเลขบัญชี สองห้าสี่ขีดสอง ขีดหนึ่งเจ็ดศูนย์สามห้าขีดแปดทหารไทยนะครับสองห้าสี่ขีดสองขีดหนึ่งเจ็ดศูนย์สามห้าขีดแปดเชื่อว่าท่านผู้ชม สร้างมงคลชีวิต สร้างพลังชีวิตที่เป็นพรในการอวยพรคนอื่นจากสิ่งที่เรามี เรามีกินมีใช้มีอยู่ ไม่จำเป็นต้องรอให้รวยก่อนก็ได้นะครับเพราะว่าการที่เรามีชีวิตอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะคนอื่นให้โอกาสเราเหมือนกัน
อืม
อย่างน้อยก็รัฐบาลให้โอกาสเรา
ครับ
รัฐบาลก็ใช้ภาษีในการพัฒนาประเทศแล้วก็ส่งเสริมเราด้านการศึกษาสาธารณูปโภคต่างๆวันนี้เราคืนให้กับสังคมนะครับเราร่วมใจกันนะครับอาจารย์ขอให้มูลนิธิบ้านพระพรนะครับเป็นมูลนิธิที่จะเป็นพรแก่คนอื่นอีกมากมาย
ครับ ครับ ครับ
ขอพระเจ้าอวยพรอาจารย์นะครับสวัสดีครับลาแล้วครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณนะ ขอบคุณนะขอบพระคุณครับ